ไปไสละ
ไปตลาดแม่ใหญ่
แม่ใหญ่แม่มึงติ
บ่ไปบ่แดกเบียร์น่ะ
มาพี่ก่อนมากินข้าวก่อน
โอ้แล้วจะรอเฮียอะไรล่ะเนี่ยไม่ไปแดกเบียร์เนี่ย
มากินข้องท้องข้าวข้องท้องก่อนปิ้งไก่อยู่นี่
ปิ้งไก่ผู้ใดซื้อมาให้ซะแตก
เอา
ขอเชิญหมายเลข เค หนึ่ง ศูนย์ ขอเชิญหมายเลข เค หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ
พี่นางบ่ต้องซีเรียสบ่ต้องเก่งข่อยพามากินแหนมเนืองเมืองอุดร ของดีเมืองอุดรนะจ๊ะ นั่งตามสบายเลยจ้ะ สบายเกินไปหรือเปล่านะ ใส่เครื่องแบบครบๆนะคะ แล้วก็จะห่อราดด้วยน้ำจิ้ม รสเด็ดรสเด็ด แหนมเนือง
มาเบิ่ง มาเบิ่งเหมือนสิว่า มาเบิ่งเหมือนสิว่าเห็น เห็นพุงเจ้าของ
ไปหาดโนนยาวกันนะจ้า ไปกันเลย Let's go Let's go
Yes.
มาถึงแล้วนะคะ หาดโนนยาวสวยๆจ้า เบิ่งขยับมานี่ บรรยากาศอย่างสวยเลยแต่ว่าแดดจัด แดดจัดแต่ว่าลมเย็นๆ สบายๆ คนกันหลายนะคะเพื่อนๆค่ะอ่ะตรงนี้บรรยากาศ มานี่มานี่มานี่
จะสิลงน้ำเหรอ
ลมเย็นสบายๆนะคะ เดินมาเดินมาเดินมา แบบน้ำโคตรใสเลยอะ
Wow.
มามามา น้ำอย่างใส <laughs> แค่จันถอดรองเท้าตามยายมา ขอบอกว่าน้ำใสมาก ตามมาดิ มือกล้องก็กลัวจังเลย น้ำยังใสเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เห็นหน้ายายไหม
เห็นอยู่
น้ำโคตรใสเลยบรรยากาศโคตรดีเลยขอบอก ดูบรรยากาศสิ น่าอิจฉาไหม สุดยอดเลยจ้า นี่พาหลานมาเที่ยวนะคะ บรรยากาศฟินไหมคะจังฟินไหมลูก ฟินไหมบรรยากาศฟินหรือเปล่า เห็นไหมบรรยากาศโคตรสวย เขื่อนอุบลรัตน์ อำเภอโนนสัง หาดโนนยาว สุดยอดเลยจ้า อันนี้ก็เป็นที่เที่ยวอีกที่หนึ่งของอำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำพู ขับรถมากันเองป้าย